สวัสดีครับ สวัสดีทักทายยามดึก ก่อนนอนนะครับ มา วันนี้ผมทำคลิปลงไปเมื่อวานนะ พอดี มัน มานั่งดูเนื้อแล้ว ล้างซะหน่อยนะครับ คือเนื้อด้านหน้ากับด้านหลังมันไม่ balance กันนะครับ นี่ฮะ นี่ผมล้างไปแล้วนะ ล้างแล้วสวย นี่หลังเขาเนื้ออย่างนี้นะ คือเนื้อในเนื้อเนื้อแท้ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ขาวแกร่งนะครับ เนี่ย คือพระเนื้อแกร่งเนี่ยจะมีการลั่นเนาะนะครับ เนี่ยด้านหน้ามันมีคราบแบบ เหมือนคราบที่แบบว่าโดนเหงื่อหมักหมมนะครับ นี่ผมล้างแล้วตอนนี้เนื้อเริ่มเหมือนข้างหลังแล้ว นะครับ เนี่ยเนื้อแกร่ง พิมพ์เขาสวยนะครับตรงนี้ <coughs> นะ มีเส้นผ้าทิพย์เนี่ยฐานผ้าทิพย์ลางๆนะเหมือนเหมือนองค์ดาราก็จะมีประมาณนี้ เขายกนะครับ ไหลสุดเนี่ย ไหลสุดนะ ตัดตกขอบเป๊ะนะครับ เกตเอียงสะบัดนะฮะ พิมพ์เป๊ะขนาดดีมากตรงนี้นะนะครับ นี่ นี่ผมล้างแล้วนะ เห็นมวลสารเลยนะฮะเป็นก้อนขาวๆนะครับ เยอะ นะ เม็ดเม็ดขาวเยอะ นี่ฮะแห้งๆเลยครับ พระเขากดตื้นนะฮะตรงนี้นะครับ พระกดตื้น อันนี้ถ้าอยู่มือเซียนนี่เขาไปไป เซาะพิมพ์ใหม่ให้ลึก สวยเลยนะนะเพราะโครงพิมพ์ก็ดีนะฮะ โครงพิมพ์เป๊ะเลยนะครับผมชอบโครงพิมพ์ตรงนี้ แต่ว่าพระเขากดตื้นแค่นั้นเองนะครับ เนี่ยเห็นมวลสารเป็นก้อนเลยนะ ตรงนี้มีเม็ดแดงนะฮะเห็นไหม นี่เม็ดแดง นี่ เม็ดพระสุมกอ เม็ดพระกำแพงเพชรนะนี่ ตรงนี้นะเนี่ย เห็นเม็ดขาวป่าปลาย <coughs> แห้งๆเลยครับแต่ในความแห้งเขามันนะ นะครับพระเนื้อแห้งมันจะแกร่งนะครับแกร่ง แล้วก็มีการลั่นเนาะ พิมพ์โครงพิมพ์ดีมากนะครับแต่ว่าพระเขากดตื้นแค่นั้นเอง นะครับ ขนาดดีด้วยน้ำหนักดีด้วยนะ นี่โครงพิมพ์เขาดีมากนะ เดี๋ยวขายไม่ได้เดี๋ยวผมจะ <coughs> เก็บไว้ซ้อพิมพ์นะครับ เดี๋ยวนี้สมเด็จนี่ เซียนเขาลงมานะผมเห็นบ่อยนะฮะเซียนบนห้างลงมาเดินซื้อผ้าฟอร์มดีๆ แล้วเขาไปทำพิมพ์ไปแต่งพิมพ์ไปซ้อพิมพ์นะครับเปลี่ยนเลยนะ ถ้าเนื้อแท้โครงพิมพ์ดีนี่ไปทำแล้วเกิดเลยนะ อะไรเกิดขึ้นได้นะเพราะผ้าแท้ดูง่ายแท้แบบ ร้อยตามันไม่ค่อยหลุดมานี่เม็ดขาวเห็นไหมด้านข้าง นะครับ แท้แบบดูง่ายแท้แบบร้อยตาแท้แบบในหนังสือแบบยุคเก่า ไม่มีหลุดแล้วนะครับ เอฟ ซี เขาก็จะหาซื้อพระแบบนี้แหละไปทำกันนะ นะครับคือพระมันแท้ได้แต่ว่ามัน มันดูยากนะครับที่หลุดมานะ คือพระมันอาจจะแบบว่าขาดตรงนั้นตรงนี้ อย่างตรงนี้ก็กดตื้นนะ ก็มีข้อตำหนินะฮะ พระกดตื้นนะ แต่เนื้อเขาดีเห็นด้านข้างไหมครับเนี่ย ด้านข้างมีรอยฝนขอบเก่านะ เนื้อในเขาขาวนะ เนี่ยเดี๋ยวผมถ้าขายไม่ได้ผมจะล้างอีกรอบนึง นี่เม็ดแดงไหม ล้างให้ขาวเลยนะเพราะว่า สมเด็จเขาจะนิยมขาวๆกันนะเซียนนะ เขาจะเล่นโซนขาวนะขาวแกร่ง พระองค์นี้เดินโดนเหงื่อมานะแล้วด้านหน้าเนี่ย ผิวด้านหน้าเขาจะเน่านะมันก็เลยออกอมน้ำตาลตอนแรกนะ นะฮะ นี่ไหมเห็นมวลสารไหมครับ เนื้อดีมากนะครับมวลสารเป็นก้อนเลยนะ แล้วพระไม่หักไม่ซ่อมด้วยนะตรงนี้ นะครับ นะ นี่มีฐานผ้าทิพย์นะ ด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังนี่เนื้อจริงนะ เนื้อจริงที่แบบว่า ผิวเปิดนะครับเห็นไหมมีมวลสารเป็นก้อนลอยๆนะ นี่ ด้านหน้าเขามีคราบไงคราบจากการใช้ โดนเหงื่อหมักหมมอะไรพวกนี้นะนะครับมันก็จะเกิด อีกผิวผิวแบบ เหมือนผิวเน่านะฮะนะครับผิวด้านนอก เนี่ย โครงพิมพ์เขาดีนะเห็นไหม นี่ถ้าลึกกว่านี้หน่อยก็สวยเลยนะ นี่เส้นผ้าทิพย์เนี่ยเส้นฐานผ้าทิพย์นี่ ธรรมชาติดีนะครับ เนี่ยพวกเนี้ย ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่นะคนจะมองตรงนี้ก่อนพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะ มองตรงเนี้ยนะครับเซียนก็มองนี่เหมือนกัน นะครับถ้าไม่มีเขาไม่จับเลยนะครับ มันไม่มีก็ได้นะแต่ถ้ามีคือมันเป็นบล็อกนิยม นะครับฐานผ้าทิพย์เนี่ยนะ อ่าแล้วไหลเห็นไหมไหลเอียงอยู่ข้างไหลสุดนะ เกศสะบัด ตัดตกขอบพอดีเป๊ะ อ่า นะครับ เอา สามพัน แล้วกันเนาะนะครับ เอา สามพัน นะครับ ฟ้าฟอร์มดี นะครับ บางที เศรษฐกิจดีๆเนี่ยเดินหาพระแบบนี้หาไม่ได้นะพิมพ์ดีๆเนื้อดีๆหายากมากนะครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจมันแย่เนาะนะครับผมก็ขายแบบ บวกกำไรนิดหน่อยนะครับเอาไม่เยอะนะฮะเอาไม่เยอะ นะครับ ถ้าใครติดตามผมเมื่อสองปีที่แล้วที่ผมทำช่องใหม่ๆนะ จะรู้เลยว่าผมสตาร์ทด้วย ห้าพัน หกพัน ขึ้นนะ นะฮะ <coughs> ต่ำสุดก็สี่ สามพันห้า สี่พันห้า นะครับ เจ็ดแปดพัน นะฮะ เมื่อสักสองปีที่แล้วนะขายมันเลยนะ นะครับ แต่ตอนนี้ก็อย่างว่านะนะครับผม ตามภาวะนะครับผมลองดูใครชอบนะทักมานะครับ เอา สามพัน เนาะนะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง นะครับทักมาขอรู้เพิ่มเติมทางไลน์นะครับผม โอเคนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ